สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการบ้านและสวนจะพาทุกคนมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่บ้านหลังนี้จ้า โอ้โห แค่เห็นแวบแรกก็บอกได้เลยว่าถูกใจคนรักธรรมชาติแน่นอนครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นสไตล์โมเดิร์นที่ดูเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าของบ้านเลือกใช้โทนสีขาวสะอาดตา ตัดกับงานไม้สีเข้มๆ ที่ดูสวยลงตัวมากเลยครับ แถมยังเป็นบ้านที่มีหน้าต่างเยอะมากๆ ทำให้บ้านดูโปร่งโล่ง รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ และที่สำคัญคือ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็เห็นวิวทุ่งนาเขียวขจีได้แบบเต็มๆ ตานี่แหละครับ จุดเด่นอีกอย่างที่ผมชอบมากๆ ก็คือบันไดเหล็กสีดำที่ทอดตัวจากชั้นล่างขึ้นไปยังชั้น 2 ครับ ดูเท่และทันสมัยมากๆ เลย ทำให้บ้านดูมีลูกเล่นและไม่น่าเบื่อครับ นอกจากตัวบ้านที่สวยงามแล้ว บริเวณรอบๆ บ้านก็จัดได้อย่างน่ารักน่าอยู่มากๆ ครับ มีสนามหญ้าสีเขียวที่ตัดแต่งอย่างดี มีมุมสำหรับตั้งโต๊ะทานอาหารนอกบ้าน หรือจะนั่งจิบกาแฟยามเช้าก็คงจะฟินไม่น้อยครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือ คุณผู้ชมเห็นแปลงผักสวยๆ ที่อยู่ข้างๆ บ้านไหมครับ เจ้าของบ้านปลูกผักสวนครัวไว้กินเองด้วยครับ เรียกว่าเป็นบ้านในฝันของคนรักสุขภาพ และชอบใช้ชีวิตแบบพอเพียงเลยครับ โดยรวมแล้วบ้านหลังนี้เปรียบเสมือนโอเอซิสกลางทุ่งนาเลยครับ เป็นการผสมผสานระหว่างความทันสมัยของสถาปัตยกรรม กับความสงบของธรรมชาติได้อย่างลงตัวจริงๆ ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบ้านในฝันหลังนี้ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย